Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
พอเข้าเบรกที่3ยังไม่ทันไรเลยก็โทรศัพท์กันเข้ามาแล้ว สอบถามเรื่องโคมไฟดักยุงโปรเวสกันแล้วว่าจะสั่งซื้อยังไงจะสั่งซื้อแบบไหน ก็ขอคำอธิบายแล้วก็ขอความชัดเจนว่าวิธีการใช้จริงๆแล้วไอ้โคมไฟโปรเวสเนี่ยนะครับ เรามองดูอย่างนี้แล้วเนี่ยจริงๆถ้าโคมไฟมันจะต้องเป็นโคมไฟตั้งใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเหมือนกับไอ้อย่างกระติกน้ำร้อนอะไรอย่างนั้นแต่อันนี้ถ้าบอกว่าเป็นโคมไฟโปรเวสคนก็สงสัยมันเป็นโคมไฟยังไงเนี่ยมันเหมือนกับไม้เทนนิสหัก ถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นตั้งเราก็เรียกว่าโคมแล้วนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเราตั้งแล้วเราก็เสียบปลั๊ก แล้วข้างในมันก็จะมีไฟ black light สำหรับเรียกยุงเนี่ยให้บินเข้ามาหาพอยุงบินเข้ามาหามันก็จะโดนช็อตตายทันทีทีนี้ ก็นี่แหละครับถึงเรียกว่าเป็นโคมไฟนะครับแต่ทีนี้ว่าความวิเศษของมันล่ะครับ มันเป็นโคมก็ได้แต่สามารถที่จะทำเป็นไม้ตีออกมาก็ได้เราชักออกมาเห็นไหมครับเราชักออกมานะครับ บางแห่งที่เราไปไม่ถึงนอกบ้านอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะยุงเยอะเราก็อาจจะไปช้อนสักหน่อยนึง นะครับอาจจะช้อนหน่อยนึงเสร็จแล้วเราก็เอากลับมา หดมันเข้าที่แล้วก็ตั้งเสียบปลั๊กไว้ทั้งคืนรับรองยุงในบ้าน หายหมดครับ ท่านที่สนใจนะครับก็แค่นี้แหละครับนะครับวิธีการใช้ต่างๆแล้วตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮาเป็นที่สนใจกันอีกเหมือนกันนะครับสั่งซื้อกันอุตลุดเลยตอนนี้จน คุณวิเชียรเจ้าของเขาบอกว่าโอ้ เขาส่งกันไม่ทันแล้ว ชุดหนึ่งนะครับโคมไฟหนึ่งโคมไฟนี่แหละครับ499 บาทเท่านั้นเองครับ499 บาทนะครับ แต่ทีนี้ในรายการนี้เฉพาะรายการนี้นะครับแถม นาฬิกาแขวน1เรือนนะครับมูลค่า299 บาท แต่แถมอยู่ในโคมไฟนี้เลยเพราะฉะนั้น2ชิ้นนี้ชุดหนึ่ง
ค่ะ ทั้งเซตเนี่ยนะคะ
ทั้งเซตนี้นะ
ค่ะ
499 บาท นะครับ499 บาท สั่งซื้อได้เลยครับแต่ว่า มันมีจำนวนจำกัดถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะแต่ว่าในรายการอย่างนี้ เรายืนยันว่าเราจะพยายาม อยู่ในชุดนี้ให้ได้นะครับถ้าสนใจน้องเหมียวบอกนะครับเบอร์โทร
ค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะก็โทรเข้าไปที่นะคะ02ค่ะ 7421008 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ 081 ค่ะ 3137045 นะคะ อีกหนึ่งเบอร์นะคะ 089 218 8090 นะคะสองเบอร์นี้ก็โทรได้ตลอด แล้วก็เบอร์ทำการ 02 ก็คือโทรเวลาทำการนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที
ค่ะ ถูกมากแหละ นะ
่ ไม่ ต้องจำเป็นต้องใช้แหละครับทุกบ้านไอ้เรื่องยุงนี่ไข้เลือดออกอะไรอย่างนี้เราอันนี้เป็นนวัตกรรมที่ถือว่ารุ่นใหม่เลยท้องตลาดยังไม่มีนะครับรายการนี้เป็นรายการแรกที่มีนะครับ
ตอนนี้ก็น่า ไม่ ค่ะ
ถ้ามีอะไรก็โทรหาผมได้เหมือนกันครับผมก็ยินดีแนะนำครับเราก็มาเข้าในรายการของเราต่อนะครับเรามีสินค้าดีๆเราก็แนะนำกันนะครับพอ
รายการนะคะ
เราแนะนำแล้วท่านพิจารณาครับแต่ผมยืนยันว่าเป็นสินค้าที่ สุดยอดนวัตกรรมที่สามารถใช้งานได้คุ้มกับเงินเลยครับนะครับเอ้าโทรศัพท์เอ่ยโทรศัพท์เอ่ยทำไมถึงเงียบเอา น้องเหมียวหาในระหว่างที่รอแล้วครับเราก็อาจจะเดี๋ยวจะบอกว่ามาอ้อนออดอะไรขอโทรอะไรกันเนี่ยมันเป็นรายการอะไรก็ไม่รู้เอา
จะโทรช่วงกันที่แบบว่ารายการจะหมดเวลาอย่างเงี้ยจะแบบประดังประดังนะ
มันจวนจะหมดจวนจะหมดแล้วก็โทรมา เอา SMS มาหน่อยตอบกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
ค่ะ
SMS
มีน้องน่าจะเป็นน้องผู้ชายนะคะอายุก็คงจะไม่เยอะนะบอกว่าคือผมเนี่ยช่วยตัวเองอยู่ดีๆแล้วจู่ๆก็มีผื่นแดงขึ้นตามตัวนะคะ แล้วก็เจ็บคอด้วยเป็นไข้ด้วย ผมจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
มันไม่หรอกมันคิดมากไปเองเท่านั้นไอ้ช่วยตัวเองกับไอ้การเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันมันไม่ได้มีสาเหตุเกี่ยวกัน
มันเกิดขึ้นพร้อมกันไงก็เลยเขาก็เลยกลัวมั้ง
นะครับ ก็ใช่ไงคิดผิดไปคิดผิดนะเพราะว่าไอ้ช่วยตัวเองกับไอ้ส่วนที่เกิดมาเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะท่านต้องแยกแยะให้ดีอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณกังฟูและคุณเหมียวด้วยครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับ
ดูรายการแฟนพันธุ์แท้จบก็มาดูรายการคุณ
<laughs> อ้าวขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ก็
ไอรายการที่ไปเที่ยวหนองคายนั่นนะผมว่าที่นำไปเที่ยวนี่ผมว่าทุกคนที่ไปนี่เหมือนถูกหวยนะ
ทำไมอ่ะ
ราคา 3,000 บาทนี่นะนอกจากคุณกังฟูจัดได้คนหนึ่งผมว่าจัดไม่ได้นะ
ทำไม่ได้หรอกครับ
อย่างไปกาญจนบุรีนะวันที่26 27นะไป26กับ27นี่ 4,500
<laughs>
ของคุณนี่ 3,000 บาทเลยเที่ยวต่างประเทศด้วย ผมคิดว่านอกจากคุณธรรมคนอื่นทำไม่ได้หรอกนะ
คนอื่นครับเพราะว่า
ถ้าคนอื่นทำอย่างน้อยประมาณ 5,000
5,000 ต้อง 5,000 ขึ้น เพราะว่าไอ้ตรงนี้เราไปถึง หนองคายแล้วเราไปเหมาหัวให้กาทาง
ครับ
ไอ้ทางนั้นเขา800 บาททั้งทำไอ้ border pass ให้ด้วยแล้วก็รถทัวร์ที่จะพาเราข้ามไปแล้วก็อาหารกลางวันอีกหนึ่งมื้อแล้วก็ไอ้พวกไอ้เสียค่าบัตรเข้าชมสถานที่ต่างๆเขาเป็นคนออกให้หมดเลย
ค่ะรวมหมดเลยนะคะ
รวมหมดเลยเนี่ยก็เราได้ถูกตรงนี้เราก็มาเอากับพวกเราถูกๆอย่างนี้แหละ เรามีบัญชีอยู่เราจะให้เห็นเลยครับว่าเราจ่ายอะไร
แต่ผู้ที่ตามไปเที่ยวเนี่ยนะไปเที่ยวเนี่ยพวกนั้นกำไรชีวิตนะไม่เหนื่อยไอ้คนจัดงานเนี่ยเหนื่อย
กำไรเลย <laughs> ใช่โอ้
อย่างคุณกังฟัวคุณเหมียวสองคนเหนื่อยแน่ๆรับรองหรอก
คือ
ไอ้พวกนั้นเขาเที่ยวกินอย่างเดียวเนี่ยคุณจะต้องอย่างว่านะดูแลคนไปเนี่ยมันอย่างว่าไอ้พวกนี้ผมเคยทำมาก่อนอย่างว่า
ตอนนี้ไปรถไฟก็2
เหนื่อย
เที่ยวแล้วนะหัวลำโพงอ่ะวิ่งไปวิ่งมา2 เที่ยวแล้วนะ <laughs> เราเดี๋ยวยังอีกเที่ยวหนึ่ง
เอานะทำไปนะ
ไม่เป็นไรครับไม่
เพื่อผู้ชมนะเพื่อผู้ชม
ผมถือว่าใช่ครับใช่ครับเรา
และเพื่อสถานีด้วยนะให้มี่คนดูเยอะๆนะ
ใช ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะค่ะมานี่กาแฟพันแท้
แม่ มันจะมีคนเข้าใจอย่างนี้สักกี่คนเนี่ยแม่ชื่นใจเลยหายเหนื่อยเลยเนี่ยเอาจริงๆ
นะ
เพราะว่า บางทีนะครับเวลาเราทำงานเนี่ยเขาไม่เห็นกัน แต่เวลาเราอย่างเมืองกาญเนี่ย ผมบอกเหนื่อยมากเลยเหนื่อยตรงไหนฮะหนึ่ง ต้องไปสถานีรถไฟเนี่ยเพื่อไปจองตั๋ว เสร็จแล้วเนี่ยต้องไปขออนุญาตเขาอะไรเข้าหลายหลายอย่างถ่ายทำที่สถานีถ่ายทำบนรถไฟเราต้องขออนุญาตเขานะครับต้องขออนุญาตเขาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะไปถ่ายทำเฉยๆใช่ไหมพอเสร็จแล้ววันไปเราไหนเราจะต้องนั่นต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะผม
สายรอนะคะ
ขอบคุณจริงๆครับแน่ถ้ามีคนที่เข้าใจอย่างตะกี้นี้แล้วก็โอ้คุณจริงใจนี่แล้วก็ผม
ค่ะ เดี๋ยวคุณจริงใจเนี่ย เขาเคยไปบ่อยไง
ชื่นใจจริงๆเลย
ค่ะ
เข้าใจเขาเข้าใจในเรื่องราวต่างๆได้ดี
เพราะว่าเขาไปเที่ยวบ่อยเขาจะรู้ค่ะ
ขอบคุณเลยครับสวัสดีครับ อ้าวสายหลุดเลยรอหน่อยเดียวไม่ได้สายหลุดเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโทรเข้ามาใหม่ ก็อย่างที่ว่าแหละครับบางครั้งเนี่ยไอการทำงานเนี่ยเราก็ต้องดูเจตนาด้วยว่าเจตนาเนี่ยอย่างที่ผมจัดเนี่ย ถ้าเขาเข้าใจเขาบอกเลยครับว่าทำไม่ได้หรอกครับอย่าลืมนะ ค่ารถไปมาก็1,000แล้วนะ ค่าที่พัก500 1,500แล้ว ค่าเหมาหัวไปฝั่งลาว800 800ใช่ไหมฮะก็เป็น 2,300 แล้ว นะ
ค่ะ
2,300 ค่าอาหารมื้อเย็นที่ อาหารพื้นเมืองที่ริมโขงเอาตีหัวละ200นะตีหัวละ200ก็เป็น 2,500 แล้ว แล้วก็อาหารมื้อเช้าล่ะ ที่เราต้องเตรียมอาจจะเป็นเบรคฟาสต์หรือว่าข้าวต้มหรือว่าอะไรแล้วกลางคืนอีกล่ะ นะแล้วก็เหมารถอะไรอีกที่เราจะไป
เยอะแยะเลย
ตลาดอินโดไปไหนนะรวมอยู่นั่นเนี่ย
ก็รวมอยู่ในนี้แหละ นะ สายรอนะคะ
มัน ขาดทุนแน่อยู่แล้วนะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ไหนใครพูดล่ะคะ
ฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะอากังฟูสวัสดีค่ะน้องเหมียว
สวัสดีครับสวัสดีครับนั่น
สวัสดีค่ะ
ค่ะโทรมา confirm ว่าโคมไฟดักยุงใช้ดีมากเลยวันนี้ขายได้อีก15
ฟังนะ
อัน
เนี่ยพอพูดถึงคนประดักยุงแล้วนึกถึงเลยว่าโดเรมอนตังเนี่ย
ไหนโดเรมอนจังที่ไหน
เขาบอกอะใช่ไหม
ไหนโดเรมอนยังไง
ไม่รู้ที่สาวมาเลยเขาแซวมาแล้วเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
ก็เราเป็นคนบอกใช่ไหมอ่ะเราเป็นคนบอกเองอ่ะอ้วนอ้วนป้อมป้อมอะไรโดเรมอนอะไรเนี่ยเราเป็นคนบอกเองสาวมาเลยเขา
ยังไม่ได้บอกบอกว่าสูง165
สาวมาเลยเขาแซวมาแล้วแหละ
อ๋อสาวมาเลฟังผิดแล้วแหละ
โอ้ย นี่ระดับนางงามพอเพลงไอ้โฉมงามขึ้นแล้วก็เดินแบบนางงามเลย
นั่นน่ะสิ นี่พอพูดเรื่องประกวดนางงามเดี๋ยวจะเอารูปไปให้ดูนะ
นี่สัญญากันแล้วนะว่า วันที่มากรุงเทพวันไหนจะต้องมานั่งตรงกลางตรงนี้นะสัญญากันไว้แล้วนะอย่าผิดสัญญานะ
นี่ นั่งตรงกลางไม่ได้เขาห้ามแม่นั่งใกล้ผู้ชายรูปหล่อเดี๋ยวใจแตก
เออ
จ้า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  แหม
แล้วจะยังไงดีล่ะ
นี่ตกลงมาวันไหนแน่เนี่ย
วันที่30
30นะ30นี่ไปทำอะไรก่อนเอา30มาถึงกรุงเทพแล้วทำอะไร
จะทำอะไรล่ะ
<laughs> ไม่ใช่30นี่ทำธุระอะไรก่อน
30 ไปถึงก็คิดว่าประมาณก็ช่วงเย็นช่วงค่ำอะค่ะ
แหมคิด ช่วงเย็นช่วงค่ำแล้วไปอยู่ตรงไหน
อยู่บ้านญาตินะคะ
อยู่บ้านญาติตรงไหน
พักบ้านญาติมีสะพานสังนี้มี
อ๋อสะพานทางนี้
แล้วก็ที่ซอย85พระโขนงก็มี แล้วก็หมู่บ้าน
แล้ว
แฮปปี้แลนด์ก็มี
พอไปถึงแล้วทำอะไรครับทำอะไรหมายความว่ามีธุระปะปังอะไรทำอะไรไหมวันนั้น
ไปถึงทำอะไรไปถึงก็ญาติก็จะพาไปเลี้ยงกินโน่นกินนี่กินนั่นแล้วก็เขาจะจองกันพาไปเที่ยวที่ไหนที่ไหน
คืนนั้น อ๋อ ก็ สัก5 ทุ่มแวะมานี่ไม่ได้เลยเอาญาติมาด้วยก็ได้มานั่งดูกันนี่แหละมานั่งคุยกันนี่แหละไม่เห็นเป็นไรเลย
5 ทุ่มเหรอคะ
น่าจะได้นะไม่ก็ ให้คุณโตโต้เขานำทางมาก็ได้
เนี่ยทำไมต้องคุณโตโต้นำทางและคนอื่นนำทางไม่ได้เหรอ้
เขา ได มีหลายคนเขาเสนอตัวแต่ว่าผมก็ไม่กล้าที่จะพูดไงมันก็ต้องแล้วแต่คุณแหละ
อ๋อมีหลายคนเหรอกี่คนได้ละประมาณสักโบกี้รถไฟได้ไหม
จ้า ได้ได้ได้
นั่นเหรอไม่ได้เลยฝันเห็นงูเมื่อคืน
ได้ โอ้โห <laughs> งูใหญ่ด้วยสิเนาะ
งูใหญ่ใช่ใช่ฝันเห็นงูด้วยแหละคิดแล้วเลยว่าต้องเจอเนื้อคู่
ใช่ ไม่เราอยู่ กรุงเทพกี่วันครับ
อยู่กรุงเทพเหรอต้องดูสปอนเซอร์ก่อนถ้าว่าเขาพาไปเที่ยวญาติพาไปเที่ยวจบหมดแล้วก็ถ้าเขาไล่กลับบ้านก็จะกลับถ้าเขายังไม่ไล่กลับบ้านก็ยังจะอยู่
อ๋ออย่างนั้นไอ้อย่างนั้นคืนแรกก็ยังไม่รบกวนดีกว่าเพราะว่าให้ปล่อยเป็นอิสระนะตามสบายแล้วก็เดี๋ยวพอวันที่1วันที่2ยังไงก็โทรคุยกันนะแล้วก็นัดแนะกันอีกทีหนึ่งอยากให้มาไม่นะครับคือไอ้การมาเนี่ยเราอยากจะมานั่งคุยบางทีว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ชมอยู่เขาก็อยากจะเห็นหน้าเห็นตาไม่ได้ว่า มันจะมีส่วนอื่น ในความคิดต่างๆอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนที่ใกล้ชิดกันมันชินหูแล้วอ่ะมันก็อยาก จะดูอยากจะรู้อะไรอย่างนั้น ผมมีแนวทางอยู่นะครับว่า จะเชิญมา ให้หลายๆคนแล้วก็เชิญให้บ่อยๆด้วยเพื่อจะได้มานั่งร่วมกันแจงกันร่วมคุยกันอะไรกันแบบนี้
แล้วเชิญแต่ผู้หญิงเหรอคะ
ก็ ผู้ชายก็ได้ไงครับผมไม่ได้จำเป็นครับแต่ว่าเผอิญว่า
สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ
คุณนานๆจะได้เข้ากรุงเทพสักครั้งหนึ่งเราก็จะหาโอกาสตรงนี้ก็ฉวยโอกาสก่อน
ค่ะ
ถ้าอย่างหนุ่มๆที่อยู่ในกรุงเทพอะไรอย่างนี้ เราก็เรียกเขามาได้เชิญเขามาได้
ค่ะผู้ชายจะง่ายหน่อยจะสะดวกหน่อยนะคะ
ง่าย ง่ายหน่อยง่ายนะ ง่ายหน่อย ก็นำเสนอกันบ้างนำเสนอกันบ้างทั้งมีทั้งชายทั้งหญิงอะไรอย่างนั้น
อ๋อนั่นเหรอแล้วสาวมาเลเขาจะได้มาไหมคะ
นะ เขาบอกว่าเขามาแต่ว่าเขาจะไม่มีเวลา
นั่นเหรอ
นะไม่เราอยากทำให้เขาลำบากเราอยากทำให้เขาลำบากนะแต่เขาบอกว่าเขาสัญญาว่าภายในปีนี้เขาจะต้องมานั่งอยู่กับผมตรงนี้ให้ได้นะเขาสัญญาไว้แล้ว
ใช่ จะลำบากอะไรก็ให้อากังฟูไปรับสิ
ก็เรา เขาจะเอาหนุ่มเบตงเลย
อ๋อนั่นเหรอ
เขาบอกเอาหนุ่มเบตงเลย
เวลาทีหนูแล้วจะให้โตโต้ไปรับ
<laughs> ไม่ใช่มาไอ้อยู่กรุงเทพไงอยู่กรุงเทพว่าอยู่ที่ไหนไงแล้วก็
แล้วคนอื่นไปรับไม่ได้เหรอ
เขาไม่รู้จักแล้วเขาจะไปรับจะลำบากกว่า
นั่นเหรอ
คือไม่รู้หน้าตาใช่ไหมล่ะค่ะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ก็แล้ว
อ๋อต้องโตโต้รับ
แต่ถ้าเผื่อว่า ไม่ถ้าเผื่อว่าคุณมีใครที่พิเศษที่จะไปรับได้ก็เชิญไม่มันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ
นั่นเหรอ
ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าขอ
คนรับมันมีหลายคนนี่อากังฟูอยู่ที่ว่าหนูจะให้รับหรือไม่ให้รับอ่ะ
ใช่แต่ขออย่างเดียวว่าอย่ามาที่ MV นี่ อย่ามาที่ MV นี่แล้วมาตีกันอยู่ 4-5 คนมาตีกันนัวเนียอยู่ตรงนี้ผมไม่เอานะ
มีเรื่องอะไรอะคะ
ตีแย่งกันรับแย่งกันส่งเนี่ย
ไม่ตายตายแหมจะขนาดหนัก
<laughs>
ไม่ใช่ดารากังฟูหนูไม่ใช่ดารา
ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
อาจจะยิ่งกว่าดาราก็ได้เนาะ
ใช่อ้าวเห็นไหมรับแล้วไหมล่ะรับแล้วไหมล่ะ
โอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่ อ้าวก็ไม่รู้ล่ะสัญญากันไว้แล้วนะแล้วก็อย่าผิดสัญญาเพราะว่าคุณผู้ชมเขาชมอยู่เขาก็เป็นคนที่รับฟังอยู่แล้วล่ะเขาก็ถือว่าเป็นคนร่วมเป็นสักขีพยานอยู่แล้ว
นั่นเหรอ นั่นเหรอแหมเป็นสักขีพยานหนูยังไม่ได้แต่งงานยังไม่รับน้ำสังมาเป็น
แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับคนใต้ไม่ขี่ฮกนะ
อ๋อไม่ขี้ฮกค่ะพูดจริงค่ะ
ไม่ขี่ฮกไม่ขี่ฮกนะ
ไม่ขี้ฮกค่ะ
ใช่ใช่ใช่
จะพาของไปฝากด้วย
ครับเอาได้เลยได้เลยขอบคุณ
ไปเจอกันนะจ๊ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
จ้าสวัสดี
ขอบคุณครับ
อย่าลืม
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เรื่องส่งรูปด้วยนะคะรอดูอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอามีโทรศัพท์อีกสายหนึ่งสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
เชิญเลยเชิญเลยครับพูดได้เลยครับ
เนี่ยผมอยากทราบว่าแฟนผมอะ มีลูกสองคนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพูดให้ดังนิดหนึ่งแล้วชัดเลยครับ
อืมค่ะเบาเบานิดมันเบาไปค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับ
อ๋อสายหลุดไปนะคะ
เบาไปนิดหนึ่งสายหลุดโทรใหม่นะครับโทรใหม่แต่ทีนี้บอกว่าแฟนเขาเป็นยังไงอะไรไม่รู้
ค่ะ พอดีได้ยินไม่ค่อยชัดไงค่ะมาละอืม
นะ ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณอา
ครับ
ค่ะ
ใครเสียงใสๆอีกแล้วอย่าให้ทายนะ มันใสทุกคนเลยเสียงใสทุกคนเลยทายไม่ถูก
ค่ะอ๋อ ไม่เมื่อกี้คุณอาว่าให้คนที่อยู่อะไรตรังเหรอ
สาวตรัง
ค่ะมาร่วมจัดรายการวันที่2วันที่3อะไรคุณอาตกลงไม่ไปลาวแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่30 31 ค่ะ
เขา
ค่ะเขาจะมา 30 31
30อะไรนี่อ่ะเขาจะมา30นี่ไง
ค่ะ
อ๋อหนูนึกว่าจัดวันที่2ที่
เขาจะมา 30 นี่ไง
อ๋อ
3หนูเลยงง
ไม่ก่อนไง
ใช่
ก่อนไปไง
ค่ะ
ก่อนไป
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเขา
กลัวคุณอาเปลี่ยนใจไม่ไป
ไม่เปลี่ยน แต่ว่ายังหาคนเพิ่มอยู่เนี่ย
ใช่นะ
อ๋อค่ะตอนนี้ได้กี่คนแล้วคะ
มัน 10 กว่าคนเท่านั้นเอง
10 กว่าคน
อยากได้25 คือถ้าได้
มันติด
ค่ะ
25 เนี่ย
อืมนะ
คือถ้าได้25เนี่ยไอ้ราคาที่เราตั้งเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
มันจะพอดีถ้าต่ำกว่านั้นไปเนี่ยเราจะต้องใช้จ่ายสูงกว่านั้นอีกแต่เราก็ไม่ได้เน้นว่าเฮ้ยไม่ไปแล้วเราจะ
ค่ะ
อ่า
ดิ้น จะชักดิ้นชักงอไม่ใช่เราก็มีโอกาสหน้าเราก็ไปใหม่ได้
ค่ะ
ยังมีอีกเยอะ
มันไม่จำเป็นหรอกครับ
ยังมีอีก
ใช่ไหมแต่
คุณอาคะแล้วก็คุณอาจริงใจเข้าไปไหมคะเห็นโทรมาบ่อยอยู่เหมือนกัน
อ๋อก็ถ้าว่างก็คงไปแหละนะ
เขาถ้าว่างเขากำลังตัดสินอยู่ทีนี้อย่างนี้ไงครับ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ผมพลาดไปนิดเดียวผมลืมคิดไปว่าไอ้ช่วงนี้เป็นเปิดเทอม
ค่ะ
อืม
เจ็บใจ
ค่ะ
นี่แหละ
ตัวเองเหลือเกินเนี่ย
ค่ะ
พอดำเนินรายการทุกดำเนินการทุกอย่างไปแล้วเนี่ยถึงได้มานึกว่าโอ้โหมันเปิดเทอม
ค่ะ
จังหวะจริง
นี่แหละผมโอ้โหถ้าผมนึกรู้นะตอนนั้นผมเลื่อนไปหน่อยก็ยังดี
ๆเลื่อนไปสักหน่อยหนึ่งละ
ค่ะ
กว่าเลยเนี่ยมันตรงนี้ทีนี้ว่าเขาเปิดเทอมปุ๊บเนี่ยลูกหลานเหลนอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมี
เขาไม่ได้ไปกันเหรอ่
ใช เขามีภาระกันไง ทีนี้เอาไม่ก็ยังพยายามอยู่ยังพยายามอยู่
ไม่มีปัญหา ยังถึงจะไปงวดนี้อาจจะเลทไปสัก
นะ
ค่ะ
นิดนึงก็ยังอาจไปอยู่แน่นอน
เดี๋ยวยังพยายามผมยังยืนยัน
ค่ะ
อะนะคะ
ว่าพยายามเดี๋ยวอีกยังมีเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งในการที่จะหาแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หลายคนที่ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะเพราะเขานั่นอยู่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใจเย็น
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณอาค่ะ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
อ้าว บางคนก็ห่วงกลัวจะไม่ได้ไป
อ๋อท่องเที่ยว
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะ
เออใช่
มันจะไป
ยังไงดี
ได้ไม่ได้อะไรสลับกัน
ห่วง ค่ะ
โอ้ยเหนื่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกครับเพื่อคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ารายการอย่างนี้เราก็บอกแล้วไงครับว่ามันเป็นเรื่องราวที่
ค่ะ ยอมเหนื่อยอยู่แล้ว
เราจะต้อง พร้อมใจกัน
อืม
ทำอะไรต้องพร้อมใจกัน
ค่ะ
นะอ้าวสวัสดีครับมีอีกสายหนึ่ง
ค่ะ
สวัสดีครับ
แอร์กังโฟครับ
ครับผม
ก็ผมจะมาสอบถามเรื่อง ที่บอกว่าหมายกำหนดการนี้จะพอจะเลื่อนได้ไหมครับที่ได้
อ๋อ
อย่าเรียกว่าหมายนะครับเรียกว่ากำหนดการกำหนดการดีกว่าเพราะว่าหมายนี่มันใช้ระดับสูง
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับกำหนดการ
ครับ
ผมนี่ผมโดนต่อว่ามาผมก็เลยต่อว่าคุณต่อนะ
ครับ
วันหลังอย่าพูดคำว่าหมาย
ครับ
เพราะว่าหมายเนี่ยมันเป็นเบื้องสูง
แล้วเฉพาะ ค่ะ
มันเบื้องสูงเราว่ากำหนดการของเรา
ครับ
เป็นความรู้เป็นความรู้แล้ว
ดีดีดี
เป็นความรู้ซึ่งกันและกัน ทุกท่านนะครับในการใช้คำนะครับแต่กำหนดการก็คือกำหนดการของธรรมดาแต่ถ้าหมายกำหนดการนี่ระดับสูงเราห้ามใช้นะครับเรา
เป็นของราชการ
ค่ะ
ไม่กล้าล่วงล้ำเอาว่ามาครับกำหนดการของเราหมายความว่า
ว่า
อย่างที่คุยไว้ใช่ไหมที่โทรมาคุยกับผมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็นี่แหละผมก็กำลังพยายามสอบถามอยู่เนี่ย
ว่าจะยังไงออกทางไหน
มันแต่ว่ามันน่าจะได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปติดต่อกับการรถไฟอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะให้แน่นอนหน่อย
จะล่นเวลามาถ้าได้แล้วเดี๋ยวผมแจ้งเดี๋ยววันจันทร์
ทราบ วันไหนครับ
รับฟังอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ได้
นะขอบคุณอ๋อเนี่ยนี่แหละที่โทร
นี่แหละตัว
ใช
เสียงจ่ริง
นี่โทรจากไหนนะ
<laughs> จากบางรักครับ
จากบางรักใช่ไหม
ครับ
จองหรือยังคะ
นี่แฟนพันธุ์แท้ดูประจำไหม
ดูประจำครับดูประจำแต่ติดตรงอย่างที่บอกที่เวลาที่ผมว่าไปไงครับ
เหรอดู ใช่รู้ทีนี้ดูทุกคืนไหมอ่ะทุกคืนไหม
ก็ส่วนใหญ่ดูครับ
ส่วนใหญ่ดูนะ
ครับ
ยังไงก็เป็นแฟนกันไอ้แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ได้อ่านหนังสือผมนั่นสิ
โอ้ขาประจำเลย
<laughs> เอายอมรับไหมว่าไอ้ความรู้อ่ะไอ้ความรู้ตั้งแต่วัยหนุ่มมาเนี่ยเราได้จากนิตยสารชายเพย์บอยผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ครับครับดีดีมากครับ
ใช่ไหม มันเหมือนกับเราเป็นเหมือนกับกอไก่ขอไข่อ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าไม่มีตรงนั้นนะเราคิดว่าเฮ้ยเรามืดมนเหมือนกันนะ
ใช่
โอ้ขอบคุณปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วขอโทษ
จะออกทีวีเลยเหรอเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
ปีนี้ไม่อายุเราพูดได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกตอนขึ้นรถไฟสถานี
นั่น เอาโอ
ครับครับ
เคครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ไม่นะครับบางครั้งไอ้การถามอายุเนี่ยมันแบบว่าคือผมจะวัดว่าระดับเขาเนี่ยอ่านหนังสือตอนอายุเท่าไหร่ไง
อยู่บางรัก ค่ะ
ผมเจตนาผมนะไม่ได้ว่าเจตนาจะไปถามว่าอายุเท่าไหร่อะไรอย่างนั้นจริงๆแล้ว30ในระยะ30ขึ้นนะ
ไม่ได้มีอะไร ค่ะ
ผมว่าทุกคนต้อง มีประสบการณ์ในการอ่านนิตยสารตรงนั้นก็ไม่ได้ มาพูดอวดอะไรหรอกครับแต่ว่ามันล้ำลึกมันล้วงลึกถึงความหลังสวัสดีครับ
แมวนะแมวพอดีว่าจะไปที่ว่าไปเนี่ยแมวไปได้วันอาทิตย์กับวันจันทร์นะวันเสาร์แล้วมันเลื่อนวันนี้
แมว
ไปคือคืนวันเสาร์ใช่ไหมแล้วก็กลับวันจันทร์เนี่ยวันอะไรวัน
อืม
วันอังคารเช้า
เช้าไปทำงานเลยเพราะไม่เพราะหนูทำงานวันเสาร์
อ๋อ ก็นี่ไงล่ะก็ถึงบอกว่าเราต้อง
อ่า
หาข้อมูลค่ะ
มาคุยกันเราต้องหาข้อมูล
อ่าใช่
เราไปหาข้อมูลนะคะ
หนูทำงานวันเสาร์
แต่ก็ยังยืนยัน รูปแบบเดิมอยู่
อ่า
ค่ะ
อ่า
นะแต่ว่ามันมีคนเสนอมาไง
หนู
พอมันมีคนเสนอมาแล้วก็
เพราะว่าถ้าเกิดเราออกไปเช้ามาถึงเช้าก็ไปทำงานเลย
ใช่ทำงานมาถึงนี่ตีห้า
ใช่ตีห้าก็เข้าที่ทำงานเลยค่ะ
ตีห้าสบายสบาย กลัวไม่ได้ไปสิ
ใช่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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธแน่ๆถ้าไม่ไปเนี่ย
กลัว ไป
ไปเขาจองแล้วจองแล้วเรียบร้อยแล้ว
ให้ฟังไป ไปไปจ้าจ้า
ครับ ได้ได้ได้โอเคครับครับครับ
นะเพราะว่า
ค่
ครับ
เย็นวันเสาร์จะได้ซักผ้าอะไร
ะ
ได้
เรียบร้อยเช้าวันเสาร์อะไรเนี่ยจะได้
นี่
ครับครับ
เตรียมตัว
ครับ
เดี๋ยวจะง่วงนอนอีก <laughs> โอเค
<laughs> ไม่ง่วงหรอกพวกเยอะเพื่อนเยอะเยอะไม่ง่วงหรอกไม่ง่วง
โอเค จ้าจ้าจ้าไปแน่นอนจ้ะ
สนุก
ครับ
สนุกกว่าครั้งก่อนแน่นอนแน่นอน
น่ะน้าเหมียวเนาะเดี๋ยว
ครับ
แน่นอนเดี๋ยวเหมียวพาให้สนุกกว่าเก่าอีกอ่ะ
พาไป ใช่ใช่นั่นน่ะเหมียวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
ครับครับครับ
โอเคจ้าสวัสดีจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มันก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องมานั่นกันนะครับเพราะว่า
นะ
ก็อย่างที่บอกแล้วครับกลุ่มหนึ่ง ชุดหนึ่งเขาก็จะมี เวลามีจังหวะอะไรอย่างนี้แต่อีกชุดหนึ่งเนี่ยมันทำให้ผมลำบากใจเนี่ย
อืม อืม
คือลำบากใจจริงๆได้ชุดหนึ่งกับอีกชุดหนึ่งก็ไม่พร้อม ถ้าชุดหนึ่งพร้อมชุดหนึ่งไม่พร้อมพอไม่พร้อมมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
มันก็เลยต้องมาหาวิธีขยับเขยื้อนได้บ้างไหมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยลองหาวิธีดู
ก็ยังรณรงค์นะครับเรายังมีเวลาในหนึ่งอาทิตย์หน้าในอาทิตย์หน้าเรายังรณรงค์หาอยู่เพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไปยืดหยุ่นกับทางสถานีแล้ว
ค่ะ
นะทางการรถไฟแล้วว่าผมจองไว้
ได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหมค่ะ
จองไว้ไงจองไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลงล็อกว่ากี่คน
ค่ะ
เขาก็ให้วันเสาร์หน้าเป็น deadline เป็นวันสุดท้าย
ค่ะโอเคมีสายเหรอ
สวัสดีครับ
ครับฮัลโหลครับ
ครับได้ยินครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ้าวว่าไงเอ่ย มี อ้าวสายหลุด
สายหลุดไป
เอาแค่
อ่ะมี
สวัสดีครับก็พอนะอ๋อครับอ้าวสวัสดี
อีกหนึ่งสายอ่ะรอมีสายต่อ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฮัลโหลอากังฟูป่ะครับ
ใช่ครับ เอ๊ะเห็นเป็นตัวปลอ้มไง
โอ ยนี่อากังฟูนี่ผม ตั้งแต่สมัย บาเบียนู่นนะครับ
อ๋อ ฉายาอะไรไหมมีไหมมีฉายาไม่มีเลย
ไม่มีครับ อย่าไปเจอคงจำกันไม่ได้แล้วครับตก20 ปีแล้ว
ใช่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  แต่เห็นหน้าก็ต้องคุ้นนะ เห็นหน้าต้องคุ้นนะ
ผมก็ประจำอยู่ที่บาเบียแต่ก่อนโอ้โหนี่ผมเพิ่งมาเปิดเจอวันเนี้ย
แล้ว เพิ่งเจอวันเนี้ย
เพิ่งเจอวันเนี้ยดีใจมากครับ
โอ้โห ผมจัดรายการมานี่จะเข้าเดือนที่ 9แล้วนะเนี่ยโอ้โหเสียใจยังเลย
ใช่ครับ ผมไป เฮ้ยผมว่างผมกดไปด้วยมันยังงงๆอยู่เอ้ยใช่นี่ผมจำได้
<laughs> หน้าตาอย่างนี้ทำไมใช่ก็แย่แล้ว แก่ไปเยอะเนาะ
ก็โอเคก็ยังมีเขาอยู่ครับ
<laughs> ไอ้เขาอ่ะมันอยู่แน่ละ
เออ
แต่เขาแดกูล่ามันกำลังออกแต่เขาแดกูล่ากำลังออกนะ
ทั้งท่าทางทั้งอะไรอยู่
<laughs>
แล้วจัดมันเกี่ยวกับอะไรบ้างครับอาครับ
ไหนฮะไอ้เนี่ยเหรอ
ที่เนี่ยครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเพศศึกษาแหละครับ ก็เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องความไม่สมดุลเรื่องเกี่ยวกับไอ้ความไม่ มีผิดพลาดเรื่องเพศเรื่องอะไรเรื่องความรักเรื่องคู่ครองเรื่องอะไร ก็ทีนี้เปิดดูวันนี้แล้วทีนี้ต่อไปต้องดูทุกคืนแล้วนะช่องนี้ช่องอะไร
เอ๊ะมัน จะทุกคืนแล้วครับ
ไอ้นี่ดูจานดำเนี่ยช่องอะไร
ใช่ครับผม
ช่องอะไร
เดี๋ยวผมมองอีกทีหนึ่ง
มองอีกทีช่องอะไร
ครับนี่ครับ
40เท่าไหร่ใช่ไหม
น่าจะ
ใช่ไหม
จะไม่เหมือนกันนะนะคะ
47 ครับ
ฮะ
47ครับ
47ส่วนมากจะเป็น47ส่วนมาก
นะฮะ
47ทีนี้ล็อกไว้เลยนะพอ 5:20 แล้วก็ 5:20 แล้วก็เปิดได้เลยแหละ
ทุกคืนเลยครับครับ
แล้ว ทุกคืนเอาเว้นเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง
จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
แล้วตอนนี้มีเปิดกิจการที่ไหนบ้างครับ
กำลังดำเนินการอยู่เดี๋ยวก็ดูไงแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งทางทีวีเนี่ยแหละก็คิดว่าจะเปิดไอ้เป็นไอ้
โอ้โห นี่
coffee house ไอ้เบียร์เราไม่สนับสนุนแล้วเราเปิดเป็น
ก็ตอนนั้นผม
coffee house แล้วได้นั่งคุยกันพบปะพูดคุยกันแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิม
กับ อ่าฮะใช่
เหมือนเดิมนั่นแหละ
เพราะตอนนั้นผมไปทีก็กลับไปตรงที่เก่าแต่ว่าไม่ใช่ไปเป็นอาแล้วเป็นใครก็ไม่รู้
นะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ก็เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงอ่ะแต่ว่าต้องชมรายการนี้นะ
ครับ
แล้วเดี๋
อ้าว
ยวจะมีสถานที่นัดพบกันเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ฝากน้ำไว้หน่อยแล้วกันครับอาครับ
นะกำลังดำเนินการอยู่ ครับกำลังดำเนินการอยู่ขอบคุณนะครับ
ครับทองแดงครับอา
ขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ได้เวลานะคะ
ครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็อาจจะสาระน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเราไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันถือว่าแฟนคลับต่างคนต่างก็มีเรื่องราวที่จะต้องมาพูดคุยอะไรต่างๆอะไร
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ ก็
ก็คงต้องบอกว่านอนหลับฝันด
มันเวลามันเดินทางมาถึงที่เราจะต้อง
ี ค่ะมาถึงเวลาที่เราต้อง
มีเริ่มต้นก็ต้องมีจากแต่จากแล้วเราวันจันทร์เราก็มาพบกันใหม่
ค่ะ ค่ะ
เราก็พักผ่อนสัก2 วันแล้วเราค่อยมาพบกัน
ค่ะ
สำหรับคืนนี้
ก็นอนหลับฝันดีนะคะแล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
วันจันทร์พบกันใหม่ค่ะ